เออ ผู้ขานี่คือฤาษีเฒ่าเนาอยู่ป่าอืมอยู่ป่าพงพนานี่กะบ่ อ้าวมีคนเที่ยวคนทองโดนโดนเที่ยจังมีมีก็มีนายพรานมาแวะกินน้ำอืมบัดกลับไปบักจังไรกะลาขันไปพร้อมใครอยู่มันบ่ถูกเอง แต่ว่ากินข้าวกินหยังนี่บ่ค่อยได้กินดอกกินแต่หมากไม้หมากไหลขี้เขียวปานบงโอ้ยมามื้อนี้สิมีคนเที่ยวทางมาบ่นอ อ้าว่าแล้วก็ภาวนาจากบทจากก่อนก่อนนะ สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกติดสวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกติดทรงกระใสเกินเกินโอ้สวยเหลือเกินอยากใกล้กิน ห่วย เออบ่ได้ภาวนาโดนแล้วได้ยืดเส้นยืดสายมันก็ส่งเป็นไข้แน่ซะล่ะเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยคนก็ไปจักไปใจ บักน้อยก็บ่เห็น เอ้
แล้วผู้ข้า
ห่วย
คือจันเจ้าโคลบ
อ๋อ
มามือนี้มาหลวงตา
แม่มันบาด
โอ้
นี่บอกบักฟ้องค่ะแม่
สวัสดีครับท่าน อมิตตา
เอาเออ
มือนี้จันเจ้าโคลบมาฮอดแล้ว
นมัสการโยม
ครับมือนี้
มาจากไหนล่ะน้อย
ที่มาถามหลวงตาว่าเปิดเผาอบได้บ่
ห่วยห่วยน้อยน้อย
ที่หลวงตาเอาให้
มึงรับ
อาจารย์
เออ
ให้ผมถามคักๆแน่เถอะคือย่ำนักย่ำหนาคักแท้
เออถามรถไปเสียเงินถามดอก
เออว่าห้ามเปิดกลางทางนี่
ฮะ
คือย่ำคักแท้
เปิดบ่ได้เด็ดขาดเปิดบ่ได้เด็ดขาดได้หน่อยห้ามเปิดเด้อ
มันเป็นอย่างพระอาจารย์
อย่าเปิดกลางทางต้องเปิดกลางทางคันเปิดกลางทางรถที่ต่ำหัวมึงแล้ว
เออ รถสีดำ
เออ
เออแม่นตัวเนาะ
อย่าไปเปิดกลางทางนะสุมนีรถล้าแห้งไหลบ้านแพงขอนแก่นท่าพาเด็รถแห้งไหล
ต้องเปิดข้างทาง
ต้องเปิดข้างทางเท่านั้น
เฮ้ยคือห้ามนะห้ามนะแท้พระอาจารย์
ห่วยห่วย อย่าเด้อหน่อยอย่าเด้อ
ฮะ
มันบ่แม่นแนวดีเด้นั่น
บ่แม่นแนวจังใดผมก็อยากเปิดคือกันละมันอยู่เข้าทางแล้วตอนนี้
ห่วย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  มันสิมีพยันอันตรายมากวบมาไก่ได้หน่อยอย่าเปิดเด้อ
เว้ย มันย่านคือเนาะพยันอันตรายอีหยัง
อย่าเปิดอย่าเปิดโว้ย ไม่ยังอ่ะ
เอา เดี๋ยว แกวองตัวนี้
ห่วย แม่นนี่ดีบ่ล่ะน้อย
เดี๋ยวที่มึงก่อน
อืมแม่นนี่ดีเดี๋ยวข่อยหา โอ้ยบ่แม่นข่อยหยิบให้เจ้าผิดอันกินน้อย
ว่า หยิบไปพิษอัน
โอ้ยแม่นนี่ดีว้ายข่อยไว้สันแรงตัวเนี่ย
ข่อยว่าอยู่กินคือคือจังแมงดาแท้
โอ้ยติ๊บเขาใส่หน่อยมามามาสั่นน้ำกันเอา
เอา
เอ้ย ติ๊บเขาติ๊บเขา
สันน้ำเลี้ยงได้บ่นี่บาปบาป
น้อยอยู่ในอยู่ในดงพงป่าบ่มีผู้เห็นดอก
เอาเอาจังซั่นจีอาจารย์
เออจังปงอาบัติเดียว มามาติ๊บเขามาติ๊บเขามา โอ้ยพอดีแหละบ่ทันได้โอ้ยกินแต่หมากไม้มาลายขี้เขียวปานบง
เออ
มามามาหน่อยปั้นน้ำกันโดนไอ้เหี้ยซ้ำเด้อ
เอาให้พรแน่ที่ล่ะ
พอนหาที่แตกจังกินรอด
เอาบ่
เออ เอาแต่ป้อนเอา อันจ้าพอแล้ว
ก็
มันคนละเรื่องหากว่าสัว
เอา
เอา
เว้ยเราสู้ซิว่าเปิดพระอบอีหยังบัดเนี่ย
ไปจักแล้วเห็นบ้าง
มันเรื่องแก้วนามา
เนื้อก่อนเนาะ
มึงมาแต่ใส่บักจันตะโคลบ
เอา
แต่งตัวมันบักท้องขาเมีย
จักแล้วให้ข่อยถือข่อยว่ามันผ่าอบเนี่ย
ไม่มาอวบแล้ว
ผาอบ ผาอบจังไหนเขาไปปั้นบ่ได้ผาอบอ่ะ
มันก็ละอบ
บ่แม่นผ่านแล้วนั่น
สรุปแล้วเรื่องนี้มันกินปลาแดกบองกูเนี่ย
เจ้าบองตัวนี้
หากินง่ายเนาะเจ๊แมงดากูนี่เนาะ
เอา
โอ้พอดีเลย
ถ้าบอกอาจารย์
ครับ
ถ้าบอกพระฤาษี
เอากระจักแล้วก็เอาหนีไม่ข่อยถือเนาะข่อยว่าลำเลียง
โอ้ย
พระอบนี่แล้ว
ถ้าบอกจันตะโคลบ
เออแต่เจ้าโคลบเนี่ย
สรุปแล้วสูมาผิดเรื่อง
แม่น
อันนี้คือเปิดโตพระฤาษี เรื่องแก้วนามา
เจ้านามา
เจ้าประจันตะโคลบเอาไปมาเลยประกาศมาสแตกปลาแดกบองกูซ้ำบัดเนี่ย
เอา
เออกินพระอบซะแล้วบัดเนี่ยเอ้ยเจ้ามาสิเจ้าสิมาสมัครเป็นหยังก็ถามอีหลีเนี่ยเอาให้ถามในเจ้าสิมาสมัครเป็นหยังกันเนี่ย
เอารูปล่อๆกับจังที่กับป้าปิ่นทองแล้วล่ะ
พระปิ่นทอง
แม่นครับ
แล่นขึ้นมาตายจังจะเทิงนี่พระปิ่นทองต้องไปหาผู้ใหญ่บ้าน
ฮะ
ต้องไปหาผู้ใหญ่บ้านพุ่น
แม่นแม่น
ไปหาผู้บริหารวงพุ่นพุ่น
อืม
เอา
สิมาสมัครเป็นพระปิ่นทอง
แม่นครับ
มึงคือมาเป็นมึงคือมาเป็นจันทโครบสันโอ้ยเนาะ
ให้ข่อยเลยรถบ่ได้บ่
ฮะ
หน้าตาข่อยคือเมีย
บ่ได้ต้องไปสมัครนะเพิ่น เอออันนี้พระฤาษีเนี่ยเพิ่นเพิ่นอันได้แล้วเนี่ยเพิ่นได้เป็นพระฤาษีแล้วเนี่ย
ได้แล้วนี่ได้แล้ว
เออนี่คือพระฤาษีเปิดตัวพระฤาษี
มือรุดออกมาหลายเด้อหน่อยเอาผักมาพร้อมเด้อหน่อยเด้อ
เออ
จับจับ
ไปบ่ไปหาพยาบาลบ่สิพาไปสมัครเป็นพระปิ่นทอง
ไป ได้หรือตัว
เออ
ไปไปไปสมัครน้ำเหล้า
ไปสั่นไปไปสิพาไปไป
เอานั่นจิบเข้าไปพร้อมเอา
มา อืม โอ้ยแล้วพากันมาสแตกพระอบเสยอยู่บาดนี่ไปพาดูฤาษีพาไปหา พยาบาลดูเราอยู่บ่ล่ะ มามาพอดีเห็นผู้ใหญ่บ้านกำลังไล่สดอยู่พอดีพาปิ่นทองมาพี่สิพาไปสมัครพาปิ่นทอง
สมัครนะ
เออ
ไปไป
ไปย่างย่างย่างผุดผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไล่สดอยู่ผุด
สมัคร
เออพาไปสมัครพาปิ่นทอง
พอสิพาไป
ไปเร็วๆเออนั่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกำลังไล่สดอยู่นั่นมามา ผู้ใหญ่บ้านไล่สดบ่ครับสวัสดีครับ อันผ้าผ้าพระเอกมาสมัครเพิ่นว่าสิมาสมัครเป็นพระปิ่นทอง
ผู้ใดอ่ะ
นี่ครับมาแล้วครับนี่
นมัสการเด้อพ่อผู้ใหญ่
เอาสวัสดีครับ นมัสการ
นมัสการ
ใจพ่อ
นี่พระปิ่นทองครับ
พ่อปิ่น
พระปิ่นว่าซั่น
นี่นะหลานชายเนาะ
เออหลวงตาพามาสมัคร
พามาสมัครจะดิ
ได้ยินข่าวว่าปีนี้ลำเลียงแก้วหน้าม้า
นั่น
ครับผมก็อยาก
บอกดังๆหน่อยตีบอกดังๆเนี่ย
พอดี พอดีพร้อมแล้วครับพร้อมทุกอย่างแล้ว
อืมบอกเพิ่นไปละ
ปิ่นทอง ครับ
อืมอยากเป็นพระเอกพระดันบาโลซ้ำพระเอกเต้พระ
อืม
โอ้พระเอกเต้บ่ได้ไกลเด้อครับนี่
เพื่อเขาคุย
แม่นครับ
บ่แม่นพอปิ่นหรือบักปิ่นนี่
พระปิ่นครับ
เอาลองลองหมุนเบิ่งดูพอปิ่น
เออ ฮึบแม
แมวบาด่
งบ่นี่ ผมเบิ่งแล้วผมว่าพระปิ่นทองบ่คือปานใดดอก เป็นพระปีนทองซะ
ครับพี่น้อง
โอ้ยพระปิ่นทองจังไดเนาะ
พระปีนทองซะ เอาเหยียบเหยียบขี้ตมมื่นไหมปีนทองเลย
คือเห็ดคือแท้ซะเด้
นั่น
อันนี้อันนี้เดี๋ยวถามแม่อีหยังก่อน
อันนี้ฤาษีเด้อบ่แม่นแมวเสียคือเด้อ
ฤาษี
ยังวะ
อืม
ฤาษีฤาษีอันนี้
ฤาษีเด้อนี่บ่แม่นแมวเสียคือเด้อ
เสียคือ
พาหลานมาสมัครนำซั่นนี่
บ่ไม่เห็น
อ่าอันนี้ร้าน
บ่ไม่เห็นเสือคือ
หลานหลาน
ร้านเจ้าบ่
อืมอืมอืม
ซ้ายนี่หลานซ้ายแท้ๆนี่ละ
อันถ้า
อ่า
เสียงเสียงดีครับ
แต่ว่า
เสียงดีเสียงดีได้ปัก
เสียงดี
ผู้นี้นี่ปั้น
เดี๋ยว มีการบอกจากห้องเสียงดีได้มาซั่น
จะเฝ้าไปโฆษณาเจ้าของปานนั้น
บ่ทันได้ถามอยู่
แท้ที่สิให้เอาถามแม่ ตอบเจ้าของเองเลย
การเพิ่นบ่ฮู้ว่า
ฮะ
เออ
เสียงดี
เสียงผมดีเด้อครับกะเทศดีสิว่าจั่งซั่นแหมเสียงดีเด้อว่าซั่น
เออ โอ้ยเนาะ
แต่ว่ามันความแน่ย้อนว่าอันมือนั้นอาบน้ำขี้ไข่มันหลุดออกหลายเขาเลยปั้นมาเป็นผู้นี้ล่ะทำนี้เลยเนี่ย
เออก้อมแม่ว่า
ครับ
ความแน่จากว่าอยู่
เอาแต่เก่าคือสูงร้อยแปดสิบคนว่ามันบอก
แต่จังว่ามันกินเพื่อขี่จากเที่ยวมันหลงพุงมันผสมแล้ว
พระปิ่นทอง
โอ้ยอย่ามาบอกเลยหลวงตาละ
จ้าง
เออ
พายกินแตะโตมามาย่ำแรง
โอ้ยอย่าไปบอกเขาไม่น้อย
บอกจังได๋เจ้าพาข่อยกินแต่ซอยจุ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเถียงกันคันว่าเสียงดีให้
เออ
เออเออเออ
ผู้บริหารเพิ่นฟังดูเจ้าคือโปรโมทเจ้าของแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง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 ถามรายละเอียดก่อน
เออต้องถามก่อนผู้ใหญ่เพิ่นถามก่อน
ต้องถามว่าพากันมาหยังบ่ทันได้ฮู้เด้ต้องถามกันก่อน
เออถามมันก่อนแม่น
อันนี้มันข้ามขั้นตอนแน่เนาะ
แม่น
จุดประสงค์
เออ
เจ้ามาหยังเอา
เออ
มาสมัครเป็นพระเอกพระปิ่นทองครับ
พ่อเอกพระปิ่นทอง
ครับเห็นว่าลำเลียงแก้วหน้าม้า
อ
เห็นว่าอันเพชรลำเพิ่นลำแก้วน้ำมาปีนี้
ื ม อืมอืมอืม
ก็ยิ่งตรงมาจากไสครับนี่
ยิ่งตรงมาจากทางอุดรครับ
อุดรอีกแล้ว
มากับมากับหลวงตา
ครับผมหลวงตานี่หัวมันได้ผู้ยัง
เออ โอ้ มาแต่ผู้เวียง
คนละหัวเออเดินอากาศมา
โอ้ โอ้แสดงว่า
เออ
พากันหอกกับหายตัวมา
แอน
โอ้ย ก็เลยสิมาสมัครเป็นพระปิ่น
อืม
เออ
เอาสิรับบ่รับก็สุดแล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านเด้อบ้านเด้อ
มันก็ต้องบ่มันก็ต้องเบิ่งถามต้องออดิชั่นก่อน
พิจารณาเอารถ
เออออดิชั่นก่อนแม่นแม่นแม่นความเพิ่น
แล้วเนาะ ออดิชั่นพระปิ่นนี่พระปิ่นนี่ต้องมีความสามารถหลากหลายตัว
แม่นความเพิ่นล่ะ
เออ
ไรครับไร
ว่าหันได้ยินข่าวๆว่า
แน่ไรแล้ว เสียงดี
เสียงดี
ยังดี
ยังดี
แทนที่สิว่าพ่อเอ้ยผมเสียงดีอยู่เด้อครับแทนที่สิว่านะ
พระปิ่นนี่แบกเล็กก็ได้ครับ
มีพระปิ่นแบก้เหล็ก
โอ
บอกคนไปหลาน
แบกแป้นได้
โอ้
แบกเป็กแบกแป้นได้
ยกนั่งลานนี่ได้สบาย
ได้
เออ
ได้ครับ
อืม
ขึ้นนั่งลานชั้นห้าชั้นหกได้สบาย
ได้สบายครับ
ครับ โอ้ว่าธรรมดาความสามารถเอาจังสิ
อืม เอา
เอา พอมันบ่บ่ต้องข้ามขั้นตอนเลยคันว่าเจ้าของเสียงดี
อ่า
ครับ
ต้องเทศให้ฟังก่อน
เสร็จก่อน
ก่อนที่เขามาสู่สังกัดเพชรลำเพิ่น
นั่น
เอา
เออว่าซั่นนี่ว่าซั่น เอาตัวเพิ่นเปิดโอกาสแล้วเอาตัว
เปิ้นไหนเพิ่นฟัง
เออ
เอาเพลงเรียกกัน น้ำจิ้มน้ำจิ้มเนาะ
เออพอเป็นน้ำจิ้มพอเป็นกระใสก็ได้
อ่า
ครับ
เออ ล่ำเป็นบ่ล่ะล่ำน่ะ
ลำ
เอาล่ำให้เพิ่นฟังซะก่อนจังร้อง
โอ้ได้ครับ
เออคันจะเป็นพระเอกต้องโคสดตัว
ละเลียวเบิ่ง
ม่วนจะเนาะ
เนาะเขา
นี่
เอา
บาดนี้
เดี๋ยว
อันนี้ไอ้ยังคือต้องคือต้องลองทั้งหัว
อย่าหัวแม่หลายอย่าหัว แสดงไป
หลวงตาซอยมาในหลวงตา
มึงจะหัวเฮ็ดหยัง
ไปตื่นกล้อง
โอ้ตื่นกล้อง
คนว่าเคยออกเทวทัศน์ตั้งเจีย
ทำทำทำโทรศัพท์
เอ อ
โทรศัพท์ดิ
เอาไหมเอานับหนึ่งสองสามเอาไหม
ละเลียวเบิ่งเมียเนาะเขานั้น
หันหน้าใส่กล้องในที่ละอย่าหันหนีที่เออ
คือ บ่ปัน
ดูบ่จับใจกูด้วย
ใจสายเดียว
โอ้
มีเจ้าของปันเหี่ยวนอนตาเหลี่ยมมองมองสายสินของเลือดอยู่คอ
โอ้สายเดียวสายสิน
อ้วนกะอ้วนกะดอ
เออ
เออเมียหรือเจ้า
โอ้ย
อ้วนกะอ้วนกะดอ ย้อนโลโบดอกมีแหง
เออ
ห่วย
โอ้ลูกพ่อไหม
คนอ้วนบ่มีแห้งแนวไหนเนาะบัดนี้เนาะบ่แม่นจอยก็จอยกระดอติ
เอาแล้วเหรอติ
ของเพิ่นจ้อยของข่อยอ้วนไหม
โอ้โอ้เจ้าอ้วนเออ
เออ
โอ้ย
เอาต่อต่อ
มีแต่แนวสำแดงถือกินแฮกกะเซลุม
เออ
เออ
ถือกินหยัง
บอกมึงว่าอยากหัว ไอ้จัง
เอาล่ำมึงดูบัดนี้เอาล่ำแล้วเอาเต้ยบัดนี้
บอกเจ้าข้าข่อยกินต้มไก่
กินต้มไก่ใส่ซ่าเพราะคือหัวคักเนี่ย
ต้มไก่เดือกต้มไก่เดือกไม่ออกคนเอามาให้
เออ
บอกแล้วพระอาจารย์พระข่อยกินต้มไก่
เอาเบิ่งกันโลดเด้อครับผู้ใหญ่บ้านครับขออนุญาตจบคลิปเพียงซ้ำนี่ล่ะผมบ่ได้แล้วพอแล้วไปก่อน
เอาเท่านั้นที
ไปแล้วไปแล้ว
จะพาไปไทย
บายบายก่อนบายบายไปแล้ว
อยากเป็นบ้าน้ำกัน